Catch 'em all.
ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมพบกับผม TC POK อีกแล้วนะครับ วันนี้ TC POK มา แกะกล่องนะฮะความจริงก็ใช้มาแล้วสองวันนะครับแกะมาแล้วนะ ก็วันนี้ไปเขาเรียกว่าไปถอยโทรศัพท์มาใหม่ฮะศูนย์ทูนะเดี๋ยวมาดูกันครับเป็นรุ่นอะไร <laughs> โอ้ยก็ใช้มาแล้วครับสองวัน ผมมาผมใจร้อนอ่ะ ก็เลยอยากใช้จะมาทำคลิปนะครับผมโทรศัพท์ตัวนี้มีชื่อเรียกว่า iPhone iPhone SE นะครับผม เป็นตัว สองพันยี่สิบ นะฮะ ครับก็ของแท้ก็จะเป็นแบบ ทุกวันนี้มันเป็นอย่างนี้ละ iPhone นะครับ เมื่อก่อนยังเป็นซีลแบบเอ่อซีลโทรศัพท์ทั่วไปกันอยู่นะฮะ ตอนนี้มันเป็นแบบ อาจจะดูดีหน่อยฮะเป็น limited ขึ้นมั้งมั้ง <laughs> ก็รุ่นนี้ครับเป็นรุ่นเดียวในปี สองพันยี่สิบ นะครับผม iPhone SE สอง นะ มันเคยมี iPhone SE รุ่นแรกมาแล้วนะฮะ เมื่อน่าจะประมาณปี สองพันสิบหก มั้งฮะ เป็นจอเล็กก็อัปเกรดมาจาก iPhone ห้า เอส นะฮะ แต่ตอนนี้ล่าสุดครับผม เป็น iPhone SE สองพันยี่สิบ นะ มาดูข้างในกันนะครับผม ก็ใช้มาแล้วนะครับ สองวันผมไปซื้อ ผมไปซื้อมาก็ใช้เลย นี่ฮะ iPhone SE เปิดดูเลย <laughs> ใช้มาแล้วฮะ ก็ใส่ซิมอะไรเรียบร้อยครับผม ก็มันเป็นตัว Product Red นะครับผม ดูง่ายๆครับ Product Red นี่เคสผมซื้อมาพร้อมกันนะ เคสไม่แพงครับผม มันใช้กับ iPhone แปด ได้นะ <laughs> สบายใจเฉิบ อะไรเยอะครับผม Product Red ครับผม สังเกตง่ายๆนะ มันจะเขียนว่า Product Red แล้วก็รู้สึกว่าโลโก้ของ iPhone จะขยับลงมาอยู่ข้างล่างนะครับ อยู่ประมาณตรงกลางของโทรศัพท์นะฮะ เมื่อก่อนมันอยู่ตรงบนอย่างเงี้ยครับผม ก็รูปลักษณ์นะครับ ก็เหมือน iPhone แปด นะครับผม iPhone แปด นะ ก็มันเป็น เขาบอกว่ามันเป็น iPhone แปด ที่พัฒนาขึ้นมาจาก iPhone แปด นะ เหมือนจะมาแทน iPhone แปด นะ ตอนนี้ อ่า iPhone แปด นะ ในศูนย์ของ iPhone นะฮะ ในช็อปของ iPhone จะไม่มีขายแล้วนะครับ มันจะมีมาขายอยู่ใน อ่า พวกตาม ช็อปทู ช็อป เอ เอส ช็อปโทรศัพท์ต่างๆนะ คือเขาออกมาระบายของหมดแล้วนะฮะ ตอนนี้ที่สต็อกของ iPhone ไม่มีแล้วนะครับ ก็หลังจากตัวนี้ออกมา iPhone แปด ก็ลดราคากระหน่ำเลยนะครับ เท่าที่ผมไปดูเมื่อคืนนี้ iPhone แปด อยู่ที่หมื่นเดียวครับผม ก็ตัวนี้เป็น Product Red นะฮะ Product Red ตัวนี้ผมซื้อมาในราคา หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทนะฮะ นี่ฮะ ก็ถอยเครื่องเปล่ามาเลยฮะ อยากได้นะมาทำคลิป นี่ฮะ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท เป็น iPhone SE iPhone SE นะ เนี่ย iPhone SE สอง หกสิบสี่ จิกะไบต์นะครับผม อืม อืม ประมาณนี้ครับผม ที่ศูนย์ ทู นะครับ แต่งานเขาเนี้ยครับผม แค่กล่องนี้ก็ดูหรูไปแล้วฮะ น่าเก็บไว้ประมาณลูกบวชพอดีครับผม <laughs> อ่า ประมาณนี้ฮะ เดี๋ยวมาดูต่อนะครับผม ก็ผมได้โหลดแอปอะไรมาหมดแล้วนะครับผม ลื่นมากครับผม เดี๋ยวผมดูข้างในกันนะ ข้างในผมก็แกะออกมาแล้วแหละ แต่อยากให้ทุกคนได้ดูเหมือนกันนะ นี่เป็น เขียนว่า Product Red นะครับผม ก็เป็นคู่มือต่างๆนะครับ โอ้โห ทำไมคู่มือทำมาเจ๋งจัง ไม่ได้เป็นเล่มนะครับผม เป็นทีละแผ่นแบบใบปลิวเลยนะ แต่ อืม พัสดุดีมาก มันไม่ใช่กระดาษ เอ สี่ ธรรมดานะเนี่ย มันเป็นกระดาษอะไรไม่รู้ครับ มันด้านๆ มันๆ เอ้ย ด้านๆ เหมือนกับกล่องเลยครับผม ลองไปจับกล่องมันดูนะ เนี่ยฮะ เขาให้มาเป็นแผ่นๆอย่างเงี้ยนะ นี่ นี่คือกุญแจเซฟล็อก <laughs> ไว้จิ้มซิมออกนะ ก็ล่าสุดที่รู้ว่ามันใช้ได้สองซิมอะ ก็พัฒนามานะครับ พัฒนามาเยอะ ก็มาหมดแล้ว นี่มีสติกเกอร์ด้วยครับผม สติกเกอร์ของ iPhone สองทุกชิ้น แถมสติกเกอร์เลยนะ ใครอยากได้สติกเกอร์ของ iPhone ก็ ซื้อ iPhone นะ <laughs> ไม่ได้แจก <laughs> ก็มาดูกันนะผม ตอนนี้พัฒนาจาก iPhone แปด ทุกรุ่นนะครับ iPhone แปด Plus แปด แต่แปด Plus จะใหญ่นะครับผม ก็การพัฒนาของมันก็จะมี ซี พี ยู Apple เอ สิบสาม Bionic นะครับ ก็มันจะอยู่ในซีรีส์ของ iPhone สิบเอ็ด นะครับ ซี พี ยู ตัวเนี้ยมันจะอยู่ในซีรีส์ของ iPhone สิบเอ็ด นะครับ ก็ รูปลักษณ์มันก็จะเป็นแบบ iPhone แปด นะครับ จอมันให้มา สี่จุดเจ็ด นิ้ว โอ้โห ยังเล็กอยู่นะฮะ แต่ก็อ่ะมันเท่ากับ iPhone แปด นั่นแหละ แต่ข้างในมันนี่อัดแน่นไปด้วยคุณภาพนะครับผม มันออกสตาร์ทมาในราคา หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทครับผม ก็ไซส์มันกำลังดีนะ ไซส์แบบตอบสนอง อ่า ตอบสนอง สำหรับคนที่ชอบ จอที่ใช้ในมือเดียวได้นะ มันใช้มือเดียวเนี่ยเล่นได้สบายครับผม จะเล่นแบบ อะไรหลายๆอย่าง คนที่ชอบเล่น Facebook มือเดียว เวลาขับรถ <laughs> บางที ไม่ควรที่จะเล่นนะ ก็มาดูกันต่อนะครับผม มันใช้ อ่า ตอนนี้เป็น หกสิบสี่ จิกนะครับ มันจะมี หกสิบสี่ จิก หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิก และก็ สองร้อย ห้าสิบหก จิกนะครับ ที่ออกมาก็เท่ากันกับ iPhone สิบเอ็ด ทั้งหมดนะฮะ รูปลักษณ์ของมันก็สวย สวยอยู่นะ Product Red เนี่ย มันมีอยู่สีขาว สีดำ แล้วก็สีแดงนะครับ ถือว่าใช้งานมาสองวันก็โอเคครับผม ผมปลื้มมากเวลาถ่ายวิดีโอนี่สุดยอด มาดูที่กล้องนะครับผม กล้องก็จะเป็น ความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซลนะครับ ก็ ตัวเนี้ยมันใช้ มันใช้ได้ในวิดีโอ โฟร์ เค นะครับ หกสิบ frame rate ได้นะครับ โอ้ ตอบสนองคน ที่ทำ YouTube เนาะ ไลฟ์สดอย่างเงี้ยได้อยู่ แต่กล้องหน้ามันก็จะให้มาใน เจ็ด ล้านพิกเซลเองนะฮะ แต่มันก็ไม่สู้ สิบเอ็ด อยู่ดีนะครับผม แต่มันในราคาเนี้ยจะไปสู้พี่เขาไม่ไหวหรอก พี่เขาก็มา iPhone สิบเอ็ด เนี่ย กล้องหน้าจะเป็น สิบสอง ล้านพิกเซลนะครับ แต่ ถ่ายวิดีโอได้ สี่ เค หกสิบ frame rate ด้วยนะข้างหน้า อันนั้นก็อยากได้ครับผม ในราคาแบบแต่มันแพง นะ เริ่มต้นอยู่ที่ เท่าไหร่อ่ะ สองหมื่นหกมั้งฮะ สองหมื่นเก้า อะไรประมาณนี้ฮะ แต่ <laughs> มันก็จะมี อ่า วิดีโอของ slow motion นะครับ แล้วก็วิดีโอ ต่างๆ ถ่ายรูปบุคคลนะครับ ก็สามารถ เบลอหลังได้นะฮะ ข้างหน้า อ่า ถ่ายได้เฉพาะคนนะฮะ เวลาถ่ายรูปบุคคล ไปถ่ายสิ่งของอื่นมันจะไม่ เบลอให้เรานะ นะลองสิ เออ มากลายเป็นเบลอหน้าแทน <laughs> ก็มีโหมดพาโนรามาเหมือนมีทุกรุ่นนะครับผม รูปก็ ถือว่าโอเคนะ นี่เท่าที่ผมถ่ายมาไปถ่าย พาโนรามามาอย่างเงี้ย ส่วนวิดีโอนะครับก็จะเป็น นี่ฮะล่าสุดที่ผมไปถ่ายมาเดี๋ยวผมเปิดให้ดูใน YouTube นี่ ทุกคนไปดูได้นะครับใน YouTube อ่า มันจะมีคำว่าดันโล บักนกแก้ว ดันโลบักนกแก้วนะครับ อ่างเก็บน้ำมันจะมีช็อตที่ใช้ iPhone SE ตัวเนี้ย ถ่ายนะครับ ดูมาดูช็อตตัวนี้กัน ช็อตนี้นะครับเป็นช็อตที่ใช้ iPhone SE ถ่ายนะครับผม
Yeah. Let's go. I'ma make a couple stacks, do exactly what I want to.
ตอบโจทย์มากครับสำหรับสายยูทูบเบอร์นะฮะ แล้วก็พกพาง่ายด้วยนะฮะ
Get me faded till I'm gone, dude. I do what I want, couldn't stop me if you wanted to. I just work hard,
นิ่งมากครับ
harder than
การสั่นของเขานี่สุดยอดนะ
say I'm lucky, others saying that I'm blessed. But I keep my head down, cause I crave
ประมาณนี้ครับผม
Never gonna stop me, cause it's my conquest.
จบไปฮะ <laughs> ก็ ในโหมดหลายโหมดเนี่ยดีนะครับผม iPhone นะผมก็เคยใช้ iPhone ห้า เอส นะเมื่อก่อน แต่ไม่ได้ใช้สักทีแล้วนานแล้ว ผมมาใช้อีกทีเป็น Oppo นะฮะ ลองใช้ Android มานะฮะ ก็มันก็จะมีแหลกๆครับ เวลาใช้ไป นานๆเนาะหน่วงๆครับ แต่ iPhone เนี่ย ผมเคยใช้มามัน มันไม่มีคำว่าหน่วงครับ เวลาเล่น Facebook อะไรมาเร็ว YouTube มาเร็วเลยครับ สิ่งเปรียบเทียบนะฮะสำหรับ Android กับ iPhone นั่นแหละทำไมใน iPhone ถึงทำ โทรศัพท์มือถือราคาย่อมเยามานะครับ ก็เพราะว่า ผมมองว่าว่าประมาณว่าจะอยากให้ คนที่เคยใช้ Android นะฮะได้ลองมาใช้ iOS มั่งนะครับผมก็ เป็นทางเลือกหนึ่งนะครับ และอีกอย่างหนึ่งแนะนำเลยนะฮะถ้าซื้อ เอส อี ตอนนี้นะครับ มันก็จะ เขาเรียกอะไรนะการอัปเกรดของซอฟต์แวร์ของเขาเนี่ย ไปได้อีกหลายปี ห้าหกปีได้สบายนะครับผม ตอนนี้ iPhone แปด นี่ก็ ไม่รู้ว่าจะได้ไปอีกสักกี่ปีอะ อยากกลับมาใช้เหมือนเดิมครับผมมัน มันไหวในราคานี้นะฮะ ผมจะไปซื้อราคา สองหมื่นเจ็ด สองหมื่นแปด ก็ไม่ได้ ลูกเต้าก็มี <laughs> เมียก็ตาย <laughs> เมียก็จะบ่นเอานะฮะ แต่ผม เครื่องนี้เมียซื้อให้นะ อย่าบอกใครล่ะ <laughs> ก็จบลงไปครับสำหรับ iPhone SE สองพันยี่สิบ นะครับ ตัวนี้ Product Red สำหรับผมนะฮะ ซื้อเคสมาใส่แล้วนะครับ โอ้โห ดูสิ น้องๆ อือหือ สวยเลยทีเดียวนะครับ โอ้โห iPhone SE นะฮะ จบลงไปฮะถ้าใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ TC POK ด้วย อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผมกระดิ่งดิ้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 งให้ TC POK ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปของ TC POK นะ ครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
I mean, I really think you should. Yeah. Aren't you glad to meet me?